สวัสดีครับมาพูดคุยกันหลังเกมลิเวอร์พูลนะครับกล้าพูดเลยอ่ะมันจบแล้วครับนายคู่แข่งไล่ไม่ทันแน่นอนถ้าไม่มีสถานการณ์โลกแตกนะครับเหมือนกับปีที่โควิดเราได้แชมป์อ่ะตอนนี้นำสิบเอ็ดคะแนนแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับตอนนี้ไม่ต้องไปห่วงอะไรแล้วครับห่วงแค่ตัวเองเนี่ยแหละว่าจะหลุดฟอร์มหรือเปล่าผมว่าแต้มอ่ะที่มันห่างสิบเอ็ดคะแนนตอนนี้ครับมีโอกาสหนีห่างออกไปมากกว่านี้อีกคือตอนนี้ครับเราผ่านสองจากสามเกมยากๆมาแล้วเนาะสองเกมกับวิลล่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มาสี่คะแนนนะครับและเรากำลังจะเจอกับนิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมซึ่งผมคิดว่าเราไม่น่าแพ้นะครับได้เล่นที่แอนฟิลด์ด้วยแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยสิพวกเขากำลังเจอกับตารางการแข่งขันที่ยากติดต่อกันหลายเกมมากๆนะครับไล่ตั้งแต่นอตติงแฮมฟอเรสต์แมนยูเชลซีฟูแล่มเอเวอร์ตันไม่ง่ายสักเกมเลยนะครับอย่าไปขำแมนยูเนาะคือถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับแมนยูอ่ะเวลาเขาเล่นกับทีมที่อยู่บนหัวตารางอ่ะแมนยูพวกเขาจะเล่นได้ดีนะครับแผนการเล่นมันเข้าทางมากๆตั้งรับแล้วก็สวนกลับมันคือสิ่งที่พวกเขาถนัดเลยครับและอาร์เซนอลตอนนี้ก็ไม่มีกองหน้าด้วยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับอาร์เซนอลเลยนะครับและพอพูดถึงอาร์เซนอลเนี่ยคือนัดที่แล้วอ่ะพวกเขาก็ดันไปแพ้ให้กับเวสต์แฮมแบบพลิกล็อกไงครับคือไอ้ปัญหาของอาร์เซนอลเนี่ยคือเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันคือกองหน้าไงคือจากเดิมอ่ะกองหน้ามันก็แย่อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ดีแต่ว่าตอนนี้มันแย่หนักเข้าไปใหญ่เลยซาก้าเจ็บฮาเวิร์ดก็เจ็บต้องมาพึ่งพาเหลือแค่ลาฮิมสเตอร์ลิงอ่ะที่แบบโอ้โหแม่งยิงประตูไม่เป็นอ่ะมันเลยทำให้อาร์เซนอลเจาะเวสต์แฮมไม่ได้เลยครับเกมรุกของเขาตื้อมากๆและพออาร์เซนอลเขาแพ้ให้กับเวสต์แฮมเนี่ยครับมันเลยทำให้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลมันผ่อนคลายลงทันทีจากที่เสมอแอสตันวิลล่าเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องที่น่าเสียหายนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่อาร์เซนอลจะทำแต้มจี้ไล่เข้ามาได้และก็จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยรู้สึกกดดันมากขึ้นเพราะว่านักเตะลิเวอร์พูลครับพวกเขาจะต้องลงเล่นด้วยความคิดที่ว่าเกมที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยแพ้ไม่ได้เด็ดขาดแต่พอช่องว่างมันกลายเป็นแปดคะแนนแล้วเนี่ยครับแทนที่มันจะเป็นห้าความรู้สึกเนี่ยมันกลับกันเลยอ่ะมันสบายใจแล้วล่ะเรียกว่าถึงแพ้เกมนี้มันก็ไม่ได้เสียหายมากเท่าไหร่และแผนการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมวันนี้นะครับมันก็มาในรูปแบบเดิมเลยก็คือใช้เอ่อเคอร์ติสโจนแล้วก็โดมินิกโซโบสไลลงเล่นพร้อมกันแต่ผมว่าแผนการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยครับในการใช้ ทั้งคู่ลงเล่นพร้อมกันเนี่ยมันแตกต่างกับนัดที่เจอกับแอสตันวิลล่าเนาะคืออย่างในเกมเนี่ยครับลิเวอร์พูลจะมาเล่นในแผน สี่ สอง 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 หรือว่า สี่ สอง สี่ ก็จะมีโมซาร่ากับลุยดิอาสเนี่ยครับยืนชิดติดริมเส้นเลยส่วนเคอร์ติสโจนกับโดมินิกโซโบสไลจะถอยลงต่ำไปช่วยกลางหรือว่าจะดันขึ้นสูงเพื่อมา press แดนบนมันก็อยู่ที่จังหวะเวลาของเกมซึ่งจากในเกมเนี่ยครับโดมินิกโซโบสไลคือโอ้โหแม่งวิ่งเยอะมากอะคือวิ่งจนผมสงสารเขาอะครับถ้าขาแม่งพูดได้นะขาคงแบบว่าเฮียพอเหอะกูไม่ไหวแล้วไม่รู้เขาไปเอาพลังงานมาจากไหนนะครับส่วนในฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเพราะว่าพวกเขาไม่มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มันคือปัญหาใหญ่แต่ส่วนตัวนะผมกลับมองต่างออกไปนะครับคือฮาลันด์เก่งเก่งมากๆไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้แต่ว่าในเกมใหญ่ๆหลายๆครั้งเนี่ยเกือบทุกครั้งเลยดีกว่าฮาลันด์เขาเล่นไม่ออกอ่ะคือผมจะบอกว่า ผมชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคก่อนที่เขาจะมีฮาลันมากกว่าโอเคครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าฮาลันคือนักเตะที่เก่งแล้ว ถ้าถามว่าให้เขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเอาไหมผมก็ต้องตอบเหมือนกันว่าเอาคือมันไม่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธในตัวของฮาลันอยู่แล้วอ่ะไม่มีใครไม่อยากได้ฮาลันอยู่ในทีมนะครับแต่ว่าการประสานงานของฮาลันเนี่ยมันไม่ดีเขาเป็นกองหน้าแบบโบราณอ่ะที่จะรอยิงอย่างเดียวซึ่งในจุดการรอยิงของเขามันทำได้ดีนะยิงได้โคตรคมเลยอ่ะและผมก็ไม่ได้จะมาด้อยค่าฮาลันหรือว่าแมนซิตี้หรืออะไรนะครับแต่ว่าแมนซิตี้ในยุคก่อนฮาลันอ่ะผมว่าพวกเขามีวิธีการเข้าทำที่หลากหลายมากกว่ามาหมดเลยทุกทิศทุกทางซ้ายขวากลางแถวสองโยนเข้ากลางตัดเข้าในยิงไกลหรือว่าชาร์จหน้าโกแถมยังมีไอ้เควินเดอบรอยอีกโอ้โหการเปิดบอลของเขาแต่ละลูกโคตรคมแต่ตอนนี้เดอบรอยก็โรยลาไปเยอะแล้วครับและก็ในเรื่องของฮาลันเนี่ยผมว่าเวลาเขาเจอกับเวอร์จิลฟานไดอ่ะเขามักจะ ไม่ค่อยผ่านดังนั้นในเกมเนี่ยครับพอฮาลันลงไม่ได้อ่ะผมก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันผมก็รู้สึกกลัวเหมือนกันเพราะว่าโอมามามูสเนี่ยครับน่าจะได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนนะครับแล้วมันก็เป็นตามนั้นเนาะซึ่งมามูสเนี่ยครับเขาฉายแววมาตั้งแต่เกมแรกที่ได้ลงสนามแล้วว่าเขาคือนักเตะที่ดีตั้งแต่เกมแรกแล้วครับเขาดู settle กับทีมมากๆเลยอ่ะเขาดูไม่เหมือนเป็นนักเตะใหม่เลยครับเล่นได้ดีแล้วก็วิธีการเล่นทรงการเล่นของโอมามามูสเนี่ยเรารู้สึกทันทีเลยครับว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้แม่งอันตรายว่ะแถมกองหลังลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่เคยเจอกับโอมามามูสมาก่อนดังนั้นถ้าเขาได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าผมว่ามีโอกาสนะครับที่เขาจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในเกมนี้ซึ่งในช่วงก่อนเริ่มเกมเนี่ยครับผมก็มีคุยกับเพื่อนผมคือทุกคนอ่ะคิดเหมือนกันว่าเกมนี้น่าจะตัดสินจากความผิดพลาดของแนวรับมากกว่าใครพลาดมากกว่ากันทีมนั้นก็แพ้ไปเกมรุกของทั้งสองทีมเนี่ยครับตอนนี้มันดีอยู่แล้วยิงประตูได้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าเกมรับเนี่ยสิมันกลับเป็นปัญหาครับแมนซิตี้นี่ชัดเจนมากๆเลยครับกองหลังยุ่ยมาหลายเดือนแล้วส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยครับในช่วงหลังเกมรับก็พลาดง่ายเนาะเสียประตูง่ายแต่ว่าในเกมเนี่ยครับสถานการณ์มันบีบให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเปิดเกมรุกใส่เท่านั้นครับสามคะแนนเท่านั้นที่พวกเขาต้องการเพื่อลุ้นติด top four ให้ได้แต่ว่าสำหรับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยครับมันเป็นความสบายใจมากกว่าลิเวอร์พูลสามารถเล่นแบบรัดกุมใจเย็นและค่อยหาจังหวะสวนกลับได้ซึ่งเราต้องบอกว่าในเกมวันนี้ครับลิเวอร์พูลสามารถทำได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับครับที่ทุกคนนั้นช่วยเล่นกันหมดเลยคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับโกนาเต้ฟานไดส์ดักกินได้หมดเลยทั้งลูกบนพื้นแล้วก็ลูกกลางอากาศไม่มีการมาหวงบอลบอลที่มันขลุกขลิกอยู่หน้าโกก็หวดทิ้งออกมาก่อนให้มันไปไกลๆนอกกรอบเขตโทษซะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นการสาดทิ้งแบบไร้ทิศไร้ทางเนาะมันเป็นการเตะไปอยู่ในจุดที่มีการนัดแนะพูดคุยกันอยู่แล้วครับว่าลุยดิอาซกับโมซาร่าจะไปยืนรอรับบอลอยู่จุดไหนเราจะสังเกตว่าเวลาที่บอลมัน โดนเตะเคลียร์ออกมาเนี่ยเกือบทุกครั้งเลยครับมันจะพุ่งไปหาโมซาร่าแล้วก็ลุยดิอาซตลอดแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเก็บบอลได้หรือเปล่าเท่านั้นเองในส่วนของเกมรับเนี่ยครับมันก็จะมี <laughs> พูดพูดแล้วก็ตลกมันก็จะมีเทรนต์แค่คนเดียวเนาะที่แม่งแม่งแบบหลุดกระจุยเลยอะโดกูได้บอลทีไรเทรนต์แม่งเอาไม่อยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงด้วยความเร็วแตะแล้ววิ่งโยกหลบหลอกด้วยสเต็ปเท้าตัดเข้าด้านในหมุนตัวไปจนถึงเส้นหลังไม่ว่าโดกูจะทำอะไรก็ตามเทรนต์เนี่ยแหย่บอลไม่โดนเลยแต่ว่ามันก็ต้องแบบนี้แหละครับคือถ้าเรา คาดหวังการเปิดบอลการออกบอลของเทรนต์เนี่ยแล้วก็รวมถึงแอสซิสต์ด้วย หน้าที่ในการเล่นเกมรับเนี่ยครับ เรารู้ว่าเทรนต์เขาไม่ดีเพื่อนๆก็ต้องมาคอยช่วย support ซึ่งในนัดเนี่ยครับเราจะเห็นว่าโมซาร่าเนี่ยจากที่ในช่วงหลังอ่ะเขาไม่ค่อยลงมาเล่นเกมรับเท่าไหร่ซึ่งอาจจะเป็นแผนของอาร์เนอร์สล็อตก็ได้ครับอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในวันนี้นะครับโมซาร่าลงมาช่วยประคองลงมาช่วยอ่าซ้อนเทรนต์ตลอดทั้งเกมเลยเช่นเดียวกับไลอันกาเฟนแบกด้วยที่มาคอยซ้อนอีกคนหนึ่งเป็นสามคนเกมนี้นะครับแมนซิตี้เขาครองเกมได้ตลอดส่วนใหญ่ของเกมเลยอะแต่ว่าพวกเขาแทบไม่มีจังหวะที่ไปยิงคุกคามอลิซงเบเกอร์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยครับมันก็คือจังหวะล้ำหน้าของโอมามามูสที่โอ้โหจังหวะนี้เขายิงคมมากๆนะยิงได้โคตรคมเลยแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยครับเขาก็ปล่อยให้ซิลวินโญ่แล้วก็โดกูครองบอลไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ไป ลนลานอะไรเพราะว่าสองคนเนี่ยครับเขาก็ได้แต่เลี้ยงไงสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้จังหวะเปิดบอลของพวกเขาทั้งคู่มันก็ไม่ได้คุกคามเกมรับของลิเวอร์พูลได้มากขนาดนั้นโกนาเต้กับฟานไดวันนี้เล่นได้ดีมากๆในส่วนที่ผมรู้สึกนะครับผมคิดว่าความหลากหลายของแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะพวกเขาดูน้อยลงไปค่อนข้างเยอะเนาะ เออคือผมอาจจะไม่ใช่ แฟนของโดกูแล้วก็ซิลวินโญ่ไงคือผมชอบเวลาซิตี้เขาเล่นโดยใช้แบร์นาโดซิลวากับอ่าใครวะฟิลโฟเดนมากกว่าผมว่าสองคนเนี่ย ไอ คิว ฟุตบอลเขาเยอะ ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยครับเกมเนี่ยลิเวอร์พูลกลับมาลงเล่นด้วยความมุ่งมั่นที่มันชัดเจนมากๆอีกครั้งหนึ่งทุกคนดูมีสมาธินะครับอย่างที่บอกไปเกมรับเนี่ยชัดเจนมากๆและที่มันทำให้ผมนั้นบอกว่าลิเวอร์พูลเล่นแบบมีความมุ่งมั่นมากๆเนี่ยครับมันก็คือจังหวะที่ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ คือมันชัดเจนเลยครับว่าลูกเนี่ยซ้อมกันมาแน่ๆความมุ่งมั่นมันมีตั้งแต่อยู่ในสนามซ้อมแล้วครับลูกส่งของโดมินิกโซโบสไลที่เขาตวัดไปให้กับโมซาร่าเนี่ยครับเขาตวัดแบบไม่ได้มองเลยและถ้าเราไปดูลายนักเตะของคนอื่นนะครับโกนาเต้ฟานไดดีอาร์ตยืนสกรีนนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อไม่ให้วิ่งมาแย่งบอลได้เพื่อกันให้โมซาร่าเนี่ยมีพื้นที่แล้วก็มีเวลาเหลือมากที่สุดก่อนที่โมซาร่าจะยิงฉลับนาธานอาเก้เป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับและประตูที่สองที่เราทำได้เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่เราคาดหวังจากตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไงถึงแม้ว่าเกมของเกมรับของเทรนต์เนี่ยมันจะทุลักทุเลมากๆก็ตาม มันก็ได้อย่างเสียอย่างแหละครับคือถ้าเรามีนักเตะแบบเทรนต์แล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนเป็นโค้ชแล้วครับที่ต้องมาคอยหาแผนการเล่นที่มันสามารถช่วย cover เกมรับให้กับเทรนต์ได้ซึ่งต้องบอกว่าวันเนี้ยลิเวอร์พูลทำได้ perfect มากๆเลยมันคือผลพวงของการเล่นแบบไม่มีศูนย์หน้าครับ ผมมองว่ากองหน้าสองตัวหลอกของเราเนี่ยอย่างเคอร์ติสโจนแล้วก็โดมินิกโซโบสไลเนี่ยสามารถถอยลงมาช่วยกองกลางได้ พอเขาถอยลงมาแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้ไลอันกาเวนแบกเขาสามารถถอยต่ำลงไปได้อีกเพื่อไปช่วยเทรนต์ได้เยอะเลยครับวันนี้บอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับมันดูช้ามันดูไม่เร็วเหมือนกับที่พวกเขาเคยทำอ่ะคือผมก็ไม่แน่ใจนะว่า นักเตะของแมนซิตี้เขาคุ้นเคยกับการเล่นโดยที่มีฮาลันยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าไปแล้วหรือเปล่า มันไม่ได้เหมือนกับในตอนที่พวกเขามีกุนอาเกโรมี ลีออยซาเน่มีริยาดมาเลสอะไรพวกนั้นนะครับ ในยุคนั้นน่ะพวกเขาดูคล่องเนาะจังหวะการเล่นของซิตี้ในแต่ละทีในแต่ละ play อ่ะมันดูเร็วมากๆแต่ว่า นับตั้งแต่มีฮาลันอ่ะบอลมันดูช้ามันดูแบบไม่ได้คุกคามคู่แข่งแบบดุดันเร็วเป็นสายฟ้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ก็อย่างว่าแหละครับมันมันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายจริงๆแล้วเนาะเควินเดอบรอยก็โรยลาลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับ มันเลยทำให้ในเกมเนี่ยลิเวอร์พูลดูเล่นสบายขึ้นเยอะมากๆโอมามามูสวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาไม่ใช่ศูนย์หน้าอาชีพมามูสในเกมเนี่ยตลอดทั้ง กี่นาทีวะผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในสนามกี่นาทีแต่เอาเป็นว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่ในสนามแล้วกัน เขาดูถอยตัวเองลงมาต่ำเยอะเกินไปแถมเวลาที่โดกูเขาล็อกหลบเทรนต์ได้แล้วอะครับมามูสก็ไม่ยอมวิ่งเข้าไปอยู่ในจุด ที่มันสามารถยิงประตูได้อะคือในตำแหน่งที่คนเป็นกองหน้าอาชีพ เขามีเซนส์กันนะครับไม่รู้สิผมรู้สึกว่าโอมามามูสเขาสามารถเล่นได้นะแต่อาจจะเหมือนกับลุยดีอาร์สครับที่มาเล่นแก้ขัดได้เป็นบางนัดแต่ถ้าต้องมาเล่นเป็นประจำหลายๆนัดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะ work เท่าไหร่ ในส่วนครึ่งหลังเนี่ยครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับครึ่งแรกเลยเนาะคือเหมือนกันเลยลิเวอร์พูลลงไปตั้งรับในแดนสิบตัวสิบเอ็ดตัวกันทั้งเกมเลยครับแล้วก็อาศัยจังหวะสวนกลับซึ่งเราไม่ค่อยเห็นลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้นะลงมาตั้งรับกันสิบคนสิบเอ็ดคนเนี่ยยอมรับว่าในช่วงสิบปีหลังสุดอะเราไม่เห็นภาพแบบนี้นะครับตั้งแต่ยุคของเยอร์เกนคล็อปอะครับและลิเวอร์พูลก็มีโอกาสยิงขึ้นนำ สามศูนย์ ด้วยแต่ว่าโดมินิกโซโบสไลล้ำหน้าไปก่อนนิดเดียวเองนะครับคือจังหวะเนี้ยภาพแม่ง flashback ให้มาเลยอะ มันเหมือนกับ เกมที่แล้วเกมกับแอสตันวิลล่าที่เขาส่งให้กับดาร์วินนูนเยสยิงข้ามคานนะครับ โอ้โหจังหวะทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะมากๆจะต่างกันก็แค่ในวันเนี้ยยิงไม่ข้ามคานแต่ว่าสุดท้ายผลลัพธ์ก็เหมือนกันครับไม่ได้ประตูล้ำหน้าไปนิดเดียวน่าเสียดายนะครับไม่งั้นเกมมันน่าจะขาดกว่านี้เนาะซึ่งต้องยอมรับครับว่าเกมรับของลิเวอร์พูลในวันนี้โคตรเด่นโคตรแน่นเกมรับทำให้ทีมชนะได้ในเกมนี้จริงๆและในช่วงท้ายเกมเนี่ยครับก็มีการส่งวาตารุเอนโดลงมาด้วยเอนโดนี่โอ้โหตั้งแต่ลงมาแม่งโคตรเอาเลยอ่ะ โอ้โหสกัดแต่ละจังหวะใจมึงแม่งใหญ่มากวาตารุสุดยอดมากๆและในที่สุดครับจบเก้าสิบนาทีพวกเราทำได้ทิ้งอาร์เซนอลไปไกลแล้วสิบเอ็ดคะแนนแฟนบอลในสนามก็เริ่มร้องเพลง Now you gonna believe us we gonna win the league กันแล้วซึ่งมันคือความรู้สึกที่ผมรู้สึกตั้งแต่ก่อนที่เกมนี้มันจะเริ่มผมคิดว่าถ้าเกมเนี่ยเราชนะได้เราแชมป์แน่นอนดังนั้นผมกล้าพูดเลยครับมันจบแล้วครับนายเสื้อเหย้าสีแดงนะใครยังไม่มีนะครับรีบไปซื้อซะผมว่าขาดตลาดแน่นอนและใครที่มีเงินมีเวลาไปทำวีซ่าจองตั๋วเครื่องบินไปซะไม่ได้เข้าสนามในเกมนัดสุดท้ายไม่เป็นไรไปร่วมงานพาเลทก็พอความอัดอั้นจากที่พวกเราต้องรอคอยมาสามสิบปีพอได้แชมป์มันก็ไม่มีงานฉลองครั้งเนี้ยแหละครับมันจะเป็นงานพาเลทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองลิเวอร์พูลซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือความรู้สึกของผมนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างไม่ว่าจะเรื่องเกมหรือว่าเรื่องการ ชิงแชมป์ว่าเฮ้ยเราแม่งแชมป์แน่นอนหรือว่าเฮ้ยยังเราต้องแบบ รออีกให้แต้มมันขาดกว่านี้อีกหรือว่ายังไงยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับและเดี๋ยวผมจะนั่งไล่อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยและสำหรับในคลิปนี้ก็จบลงที่ตรงนี้ครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ